เซอร์ไพรส์ทุกคน วันนี้ผมจะไปเซอร์ไพรส์เด็กๆ โดยเป็นกระดูกใช่ไหมกระดูกของกินเล่น เดี๋ยวดู เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ยิ้มกันหน่อยดิยิ้มกันหน่อยพวกเธอยิ้มกันหมดเลยยิ้มกว้างๆไอ้หญิงเธอยิ้มกว้างเกินไปเปล่าฮะ คุณซอมฉันดูเธอไม่ออกเลยนะ เธอจะเข้าบ้านหรือเปล่าอ่ะ มานี่มานี่ แจ็คสันเมื่อกี้แจ็คสันหลุดเข้าไป ในห้องโคตรหนักเลย เอาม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 า เหนื่อย เหนื่อยมาก เอาไปนั่งรอดีๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันจะหลุดละ อ่ะ เดี๋ยว ให้ใครก่อนดี ให้ใครก่อนดี ให้หญิง หญิงไป นั่นเนาะ ที่มาก่อ นั่นเนาะ คนละชิ้น แม็กกี้ มาเวล ต่อไป อ้าวน้ำโชค อ้าวแล้วก็ลุงแจ็คสันโอเค โอเค ของพี่มากหลุดทุกคน เขาได้คนละชิ้นคนละชิ้น ต้องนำโชคแล้วของเธอนี่ไง นี่ไงเนี่ย ได้คนละชิ้นอร่อยกันไหม ฮะดูได้คนละชิ้นคนละชิ้น <laughs> นาโนะเธอเป็นไงบ้างอร่อยไหม อะไรนำโชคของเธอไปไหนอะ เธอไปทิ้งไหน โอ้นำโชคเนี่ย ตัวเองก็มีแล้วเอาไปคายทิ้งแล้วก็มาหาเขาเนี่ยไปเลยเดินตูดบิดไปแล้ว <laughs> น้ำโชค <laughs> นาโนะ เป็นไงอร่อยไหมหนู อร่อยมากจ้ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ <laughs> อันนี้ของคุณปู่คุณย่า นาโนะเธอกินเชิดเลยนะ ใครหมดก่อน ใครหมดก่อน <laughs> มาเวียบอกว่าอร่อยมากเลยตาอร่อยที่สุดในโลกในจักรวาลเธียเตอร์เลย แต่เธอกินเยอะไม่ดีนะมาเวลอ้วนมากเลยเธอเนี่ย <laughs> เธอจะเป็นหมูเลยนะมาเวล ฉันนึกว่ามันไม่ใช่หมาแล้ว ดูแหม หญิงนั้นเนาะ เมื่อคืน คือทุกคนเมื่อคืนนี้ผมดูกล้อง วงจรนะเห็นนาโนเขานอนแบบนอนคิดถึง ตาเขาแบบทำเป็นมองประตูแล้วก็ทำถอนหายใจฟิตฟัดฟิตฟัดอ่ะ น่ารัก อ่ะ มาพี่มาร์คอ่ะพี่มาร์คเป็นพี่คนต่อมาอีกชิ้นอ่ะ เอามาเอา อ่ะมานี่นี่ ทำไงก่อนทำไงก่อน ทำไงก่อน โอ้แม็กกี้เธอก็กินเร็วอ่ะแม็กกี้เนี่ย คนอื่นเขากินแบบทีละนิดทีละนิดทุกคน นี่ไงเขาเป็นกระดูก เป็นขนมกระดูกของญี่ปุ่น แม็กกี้ เธอนี่แบบได้อภิสิทธิ์มากเลยแม็กกี้ ฮะนี่เหลืออีกชิ้นสุดท้ายเลยที่จะให้ใครวะ เนาะ ตาให้แม็กกี้กับพี่มาร์ค2 ชิ้นเลยก็หนูกินไม่เร็วเหมือนเขาเนี่ย หญิงก็กินหมดแล้วหญิงกินหมดเร็วมากเลย หญิงหมดแล้วนะฉันให้เธอหมดแล้วนะฉันแอบให้เธอนะไม่มีแล้วเนี่ย คนหมดแล้วเนี่ย มาเวลเธอกินไม่หมดฉันเห็นเธอกินไม่หมดนี่ไง มาเวล แล้วนี่ไงของเธอเนี่ย ตัวเองกินไม่หมดเห็นผมให้ตัวอื่นก็อยากจะไปเอาอันใหม่ นาโน่ <laughs> นาโน่นาโน่รำคาญมาเวลมากินใกล้ๆ นั่น <laughs> ยังไง ยังไงลุงแจ็คสัน นะลุงแจ็คสันอะไร <laughs> หนักมากไอ้แจ็คสันเนี่ยฮะ ดูดิทุกคน ตอนนี้พวกเขากำลังกินของว่างกัน กิน เรียกกินกระดูกใช่กระดูก ญี่ปุ่น เนี่ยพี่มาร์คกินแล้วก็มองกินแล้วก็มอง ดูมาเวลอีอ้วนอีอ้วนมาเวล ตัวอ้วน ทุกคน ดูตอนนี้กำลัง ทำ สมาธิกินกันอย่างอร่อยอร่อย เธอนี่ มีอะไรมั่งที่กินไม่ได้ <laughs> กินทุกอย่าง ดู นั่นน่ะ <laughs> ไปกินใกล้เขาอะก็รู้อยู่นาโนะมันเป็นจอม ไม่ค่อยพอใจอยู่แล้ว หมดแล้วพี่มาร์คกินไป2 ชิ้น อ้วนอ้วน ดู มาเวล อย่าอะไรกันนะ อะไรนะ ดู พี่มา <laughs> ทำไมพี่มา อะไร มองหน้าอะไรพี่มาเขาชอบเวลา ผมทำปฏิกิริยาอะไรเนี่ยเขาชอบแอบมองนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมแบบดุพวกเด็กๆที่ว่าเขาดุผมก็บ่นพี่มาขับเป็นนองแล้วเหลือกตามองอ่ะ น้ำผมจะไว้ทุกจุดทุกคนไม่ต้องกลัวนี่เลยอ่ะ แจ็คสัน เดี๋ยวเขากินน้ำดิเท้าก็ลงไปด้วย แจ็คสันเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นพวกฝรั่งทำอ่ะ หมาไทยเขาไม่ทำมันนี่แบบนี้นะ ดูดิโอ้โหจะเคี้ยวน้ำเลยดูดิ <laughs> มันจะเคี้ยวน้ำ ว่าเป็นก้อนเลยแจ็คสัน <laughs> ล้างปากด้วยใช่ไหม <laughs> ลุงแจ็คสัน เอ้ย ลุงล้างปากด้วย แจ็คสันตัวก็ใหญ่ ใหญ่มากเมื่อกี้มันหลุดเข้าไปในห้องไงตามแม่ไปผมอุ้มมาจะไม่ไหวแจ็คสันเนี่ย ตัวใหญ่เจอใหญ่แต่ใจสอนะ <laughs> บ่นนิดด่าหน่อยเนี่ยมันทำเป็นงอนน่ะแจ็คสันเนี่ย แม็กกี้ แม็กกี้ ยังไง ดูทุกคน ตอนนี้อยู่ช่วง แหมนาโนะเธอกินนี่แบบละเมียดละไมมากเลยนะดูดิท่ากินของนางดิ แหม ทำเป็น แหมฉันเห็นเธอกินตั้งนานแล้วนะ <laughs> เขากินทั้งสองชิ้นเขากินหมดบ้านหมดเมืองแล้วกินชิ้นเดียวยังไม่หมดเลยนะนาโนะ ไม่มีนี่ถุงเปล่า ไม่มีอะไรนี่ถุงเปล่า <laughs> ทุกคนดูนาโนะดิ กินชิ้นเดียวทำเป็นละเมียดละไมค่อยๆกิน เหมือนองค์หญิงไม่มีผิดแต่องค์หญิงดูดิ องค์หญิง เหมือนแต่องค์หญิงกินเร็วว่ะปกติองค์หญิงกินช้านะเนี่ยทำไมอันนี้มันกินเร็ววะ แต่นาโนะกินช้ามากกว่าไหมดูเขากินเนี่ยเอามือจับสอง <laughs> แล้วสายตาก็จะมองคนอื่นเลยคนอื่นมาใกล้ไม่ได้นะ คนอื่นแม็กกี้เธออย่ามันเป็นถุงเปล่า แม็กกี้ เธอฟังรู้เรื่องไหม แม็กกี้จะมาเอาถุงเปล่า ยังไง ยังไง แม็กกี้ ดูทุกคน เรามาดูนาโนะ <laughs> นาโนะ นาโนะ นาโนะกินละเมียดละไมมากเนาะ เขากินกันหมดบ้านหมดเมืองแล้วเธอยังไม่หมดอีกนะฮะ เหลืออีกชิ้นหนึ่ง แหมดูดิ กินไปสายตาก็มองพี่เขาไป ใครมาใกล้รัศมีไม่ได้ เจอสายตาฟาดเลยนั่นนั่นนั่นไงนั่นนะ <laughs> หยิบฟันเสร็จแล้ว แม็กกี้ฉันช่วยไม่ได้นะฉันไม่ยอมช่วยเธอนะ ดูนาโน่นี่ดูตาเขาดูปากเขาดิ หยีฟันนาโน่ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โอ้โหนาโน่ มาเอ้ยมาเวลยังกินไม่หมดเว้ย มาเวล <laughs> ไอ้อ้วนนี่กินไม่หมดนี่กิน นี่ <laughs> ยังไงนะเนาะกินเสร็จแล้วก็ยิ้มนะ กินเสร็จแล้วก็ยิ้ม <laughs> น่ะน่ะ อ๋อจะไปไขว้กับเขาไขว้กับพี่แจ็คสัน นาโนะนี่เธอนี่ นั่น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  คือเด็กพวกนี้มันดีอย่างเวลาเราแบ่งของให้ของใครของมันเนี่ย เวลาตัวนั้นกินอยู่มันจะไม่ไปแย่งนะแต่มอง แค่ไปเฝ้าแต่จะไม่ไปแย่ง แจ็คสันเอ้ยแม็กกี้ จะกินเร็วอ่ะ อะไร งุนงานแล้วนาโนะงุนงานแล้ว งุนงานแล้ว เห็นไหม มันรู้ อะไร อะไร อะไรของพวกเธอ แล้วองค์หญิงทำไมกินเงียบฉี่งั้น นั่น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 นาโนะไม่พอใจแล้ว นาโนะไม่พอใจ นาโนะก็แหลมแหลมนั่นนั่นนั่น มันไม่กล้า คือมันก็ไม่กล้าหยิบนะแต่มันก็ไปเอาปากเข้าไปใกล้เฉยๆแต่มันไม่กล้าหยิบของกันและกัน เหมือนไส้ โอ้โหน้ำโชคเธอเอาไปกินในบ้านเหรอแหม อร่อยอร่อยเลย มันไส้ อ้วนกินหมดแล้วเหรอ เดินละดูดิอ้วน <laughs> อ้วนเดินดิ เดินก้นบิด <laughs> เฮ้ยมายิ้มตามมาแกล้งเลยผมมาแกล้งเลยผม